สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าพามาร้านไต่อ้วนนาจอมเทียนพัทยาครับ เป็นร้านของชาวประมงอยู่ติดริมทะเลเลย บรรยากาศในร้านลมทะเลพัดเย็นสบายเลยครับ มีเมนูอร่อยๆให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะครับ ราคาไม่แรงเลยนะครับ มามาได้เวลากินแล้วครับเพื่อนๆ นี่คือซาซิมิปลาไทย ปลาน้ำดอกไม้นะครับเพื่อนๆ มามามาถึงแล้วก็อ้ำเข้าไป สุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ นี่ตำยกทะเลนะครับเขาเรียกว่าตำรวมมิตรกันเลยทีเดียวนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้ก็เด็ดนะครับ อันนี้หมึกผัดน้ำดำครับ ของโปรดของป๊อปปูล่า นี่กระพงนึ่งมะนาวนะครับ มั่มเข้าไป ฟันดำแน่นอนครับเพื่อนๆครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่สุดยอดยกนิ้วให้เลยครับปลากระพงนี่ก็อร่อยนะครับ ลืมถ่ายให้ดูตอนกินนะฮะ <laughs> มีเมนูให้เลือกเยอะมากป๊อปสั่งแค่นี้อิ่มหนำสำราญเลยครับ แล้วก็ยังสั่งเพิ่มมาอีกนะ มีกุ้งนะฮะผัดน้ำมะขามแล้วก็นี่จ้อปูนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าจะพามาศูนย์อาหารที่ราคาถูกในสนามบินดอนเมืองครับ ศูนย์อาหารนี้จะอยู่หลังเซเว่นนะครับ ทางไปรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ เจอป้ายปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราต้องซื้อคูปองก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ดูมีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกงข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวส้มตำสเต็กนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายพูดไม่หมดจริงๆครับ ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ถ้าป๊อปมาดอนเมืองเมื่อไหร่จะมาแวะกินตลอดเลยครับ และเมนูโปรดก็คือกะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับกะเพราหมูกรอบจาน 60 บาท เพิ่มไข่ดาว 10 บาทเท่านั้นนะครับ ดูโอ้โห มันต้องใส่พริกแบบนี้นะครับ เขาทำสดๆใหม่ๆเลยครับเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะครับ อร่อยจริงๆครับ จานเดียวนี่อิ่มยันเย็นเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆคนไหนมาสนามบินดอนเมืองแวะมาได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านลาบต้นยางสาขาสีปิงเมืองครับ ลาบเหมาะๆมาแล้วครับ มีคอหมูย่าง มีเครื่องในสะดุ้งนะครับ มีต้มโคม ว้าว แล้วก็มีต้มแซ่บเอ็นครับ มากินด้วยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าพามาร้านฟู่เฉินบายเลือดหมูคุณสีพัทยาครับ เมนูมีติ่มซำมีของทอด มีเมนูอาหารตามสั่งครับ เมนูชา หรือว่าจะเป็นในส่วนของต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆของหวานนะครับ ได้เวลามากินด้วยกันครับเพื่อนๆ มาเลย นี่ต้มเลือดหมูกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ มา อ้ำกันเลย อ้ำ อื้อหือ อ้ำ โอ้ เด็ดเลยทีเดียวครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ น้ำซุปเขาร้อนจริงๆ เลยนะครับ ดู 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 ให้เครื่องมาเยอะมากๆ อื้อหือ น้ำซุปนี่ซดคล่องคอครับ ดูเลือดหมูครับ มา ต้องเป่าก่อนนะครับ เพราะว่าร้อนนะฮะ โอ้ อื้อหือ สุดยอดเลยครับ นี่คุณแม่ป๊อปปูล่าสั่งในส่วนของข้าวต้มหมูมานะครับ อื้อหือ น่ากินเหมือนกันนะครับ มาต่อกันเลยฮะ โอ้โห ติ่มซำมาแล้วครับเพื่อนๆ สั่งมาหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะฮะ มาของโปรดของป๊อปปูล่าครับ ฮะเก๋า อื้อหือ มา ใหญ่จริงๆ นะ ต้องจิ้มซอสซะก่อนนะฮะ ก่อนจะกินนะฮะ ตายังไม่ตื่น 100% เลยนะครับ ดูดิครับ อื้อหือ อ้ำ เด็ดจริงๆ เลยนะครับ ใครมาพัทยาก็แวะมากินได้กับฟู่เฉินบายเลือดหมูคุณศรีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามากินอาหารทะเลตี้เจียงใหม่ครับ จื้อร้านว่าแพกุ้งอาหารทะเลสดจ๋าแม่กลองแอทเชียงใหม่ครับ ร้านเปิ้นก็มีตี้นั่งสองโซนนะครับ โซนเอาท์ดอร์กับอินดอร์ แอร์เย็นๆ ครับ มา ตวยป๊อปปูล่ามาผ่อของสดเลยครับ โอ้ กุ้งสดๆ เลยครับเพื่อนๆ โอ้ ท่อ มีปูตวยครับ แล้วก็กุ้ง ออดท่อ ดิ้นดุกดิกดุกดิกกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้ นักขนาด นักขนาด อันนี้กุ้งตี้เปิ้นน็อกแล้วนะครับเพื่อนๆ มีกุ้งขาว มีกั้ง แล้วก็ปลาหมึกนะครับ มีน้ำจิ้มตวย โอ้ย นักขนาด นักขนาด นี่หอยแครง หอยแครง ในตู้ก็เป็นของดองต่างๆ นะครับ นี่ มีปูนึ่งตวยครับ ตังหน้าร้านเปิ้นก็มีหอยแมลงภู่นึ่งเนาะ กุ้งเผาไว้ซื้อปิ๊กบ้านนะครับ แล้วก็มีเมนูอื่นๆ ตวยนะครับ โอ้ นักขนาด ราคาบ่แปงเลยนะครับเพื่อนๆ หลากหลายเมนูกันเลยทีเดียวครับ น้ำจิ้มมีสองแบบนะครับ น้ำจิ้มเขียวกับน้ำจิ้มแดงครับ นี่หอยหวานป๊อปปูล่ามาแล้ว นี่หอยนางรมครับ นี่หอยโอตาเตะดองครับเพื่อนๆ นี่กุ้งเผา โอ้ย ซะ ปลาหมึกย่างครับเพื่อนๆ มา โอ้โห ดูกุ้งซะก่อน ปัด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  ย้อย ตัวใหญ่ขนาดครับ ใหญ่เต้าหน้ากันเลยทีเดียว วันนี้โชคดีขนาดนะครับ มาที่ร้านกุ้งไซส์ใหญ่ขนาดเลยครับเพื่อนๆ ต้องยกนิ้วดูแกะกินครับ ปัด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  ฮ้อนนะครับ ฮ้อน เฮ้ย มา มา เอามากินด้วยกันเลยครับ อื้อหือ หอมขนาด มา ออดตะฮ้อน โอ้ มา มาครับ จิ้มน้ำจิ้มก่อน จิ้มน้ำจิ้ม มา อ้ำเข้าปาก โอ้โห เนื้อแน่นขนาดเลยนะครับเพื่อนๆ ว่างๆ มากินด้วยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านหมูกระทะหอมควันน่านเจียงใหม่ครับ ร้านอยู่ก่อนถึงตลาดป่าข่อยสันผีเสื้อนะครับ ดู มีของให้เลือกนักขนาดนะครับ ร้านเปิ้นมีเป็นชุด เป็นจ้างกิโล แล้วก็บุฟเฟ่ต์นะครับเพื่อนๆ ดูของนักขนาดเต็มตี้เต็มเหนี่ยวกันไปเลยครับ แล้วก็ร้านเปิ้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตวยนะครับ สำหรับเพื่อนที่อยากกินเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแดงกับน้ำจิ้มเขียวสองแบบนะครับ บรรยากาศในร้านก็ดีขนาดครับ วันที่ป๊อปปูล่ามาฝนปรอยๆ อากาศเย็นสบาย นี่ตั้งเตาแล้วครับเพื่อนๆ ตั้งเตาแล้ว ของป๊อปปูล่าเลือกเป็นแบบจ้างกิโลนะครับผม มา ยอกของโปรดกันเลย หมูสามจั๊น มันเหมาะขนาดแต๊ๆ มา งวับเข้าไป อื้อหือ เนี่ย ยกนิ้วขึ้นเลยครับ มากันต่อกับผ้าขี้ริ้วห่อทอง กรุบกรุบกรุบ โอ้ ปลาหมึกของโปรดครับ เผลอกำเดียวครับเพื่อนๆ โอ้ อิ่มแล้วนะ ใครว่างๆ มากันได้นะครับ เลิฟๆ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านแซ่บคูณสอง อาหารอีสานสันทรายสายเก่านะครับ บรรยากาศในร้านมีห้องแอร์เย็นสบายเลย มีเมนูอาหารอีสานนะครับ หื้อเลือก ปัดโธ่ นักขนาด อันนี้เมนูเครื่องดื่มนะครับ มา มา ส้มตำมาแล้วครับ นี่ คอหมูย่าง ก้อยครับ ดูน้ำตกครับผม นี่ แกงอ่อมเนื้อครับเพื่อนๆ นี่คือผักครับ มา มา โอ้ สั่งนักขนาดครับเพื่อนๆ นี่มีเสือร้องไห้ตวย เมนูนักขนาด มากิ๋นกับป๊อปปูล่าเลยครับ นี่ ก้อยขมมา อื้อหือ งับเข้าไป อื้อหือ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี คบพริกให้หน่อย งวบ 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 ตวยด้วยข้าวนึ่ง นี่ น้ำตกหมูครับเพื่อนๆ โอ้ ราคาก็ดี กับข้าวก็ลำ แอร์ก็เย็นนะครับ แต่เสียดายขาดเครื่องดื่ม เอ๊ะ มาได้นะครับผม แซ่บคูณสอง สันทรายสายเก่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านก๋วยเตี๋ยวป้าศรี ข้างการไฟฟ้าบ้านเด่นครับ บรรยากาศในร้านดูเอก่อน เป็นร้านแบบบ้านๆ เลยนะครับ แต่รสชาติแบบบ้านๆ แน่นอนครับเพื่อนๆ ดูราคากันก่อน ธรรมดา 50 พิเศษ 60 บาทนะครับ และสโลแกนร้านนี่ เปิดสายปิดบ่อย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยรอหน่อยครับ นี่ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวก็ยอกขนมจีบกันก่อนนะครับ ชุดนี้ 40 บาทนะครับ เป่าก่อน ม่อมเข้าไป อื้อหือ รองท้องกันก่อนรอก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ โอ้ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมนะครับ เฮามาซดน้ำฮ้อนๆ กันก่อนครับเพื่อนๆ โอ้ ชุ่มคอนี่บ่ต้องปรุงเลยนะครับ นี่ของป๊อปสั่งหมี่ขาวนะครับ เส้นโปรดเลยทีเดียว นี่เนื้อตุ๋นครับเพื่อนๆ งวบเข้าไป โอ้ ลำขนาดสุดยอดครับ เยี่ยมๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเยี่ยมสันทรายครับ ใกล้แยกสันคะยอมนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้บ้านร้านโปรดเลยครับเพื่อนๆ ดูเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นซะก่อน โอ้โห น่ากิ๋นขนาดครับ นี่เมนูมีหื้อเลือกตึงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวซอยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมของป๊อปปูล่ามาแล้วครับ น่ากิ๋นก่อครับ มา มา มาซดน้ำฮ้อนๆ กั๋นก่อน อื้อหือ อร่อย อร่อย มากิ๋นนะครับ หมี่ขาวเส้นโปรดเลยนะครับ ซดน้ำแบบ อื้อหือ อร่อยนี่ เนื้อสดครับเพื่อนๆ โอ้โห ลำขนาด กรอบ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  อื้อหือ โอ้ ร้านโปรดแต๊ๆ ครับ เผลอกำเดียวครับ หมดแล้วครับ ว่างๆ เรียนเชิญครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านตำรับใต้รวมโชคครับ เป็นร้านข้าวแกงราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับ ถ้าเป็นกับข้าวเริ่มต้นที่ 50 บาท มีเมนูอาหารใต้หื้อเลือกนักขนาดเลยครับเพื่อนๆ ตึงของคาวของหวานครับ เมนูของป๊อปปูล่ามาแล้ว สะตอผัดกุ้งนะครับ คั่วกลิ้ง แล้วก็แกงปลาดุกใส่ใบชะมวงครับ โอ้ นี่ผักกับครับผม ดู น้ำพริกกะปิฟรี ผักกับฟรีนะครับเพื่อนๆ โอ้ บรรยากาศในร้านเป็นสวนนะครับ อากาศเย็นสบาย ถ่ายรูปก็งามนะครับ มา มากิ๋นกั๋นเลย ของโปรดครับ อ้อม โอ้โห สะตอผัดกุ้งครับ กิ๋นแล้วปากหอมกั๋นเลยทีเดียว นี่คั่วกลิ้งนี่พลาดบ่ได้ กรอบกรอบ โอ้โห นี่น้ำพริกกะปิครับ มา อ้ำเข้าไป โอ้ ลำขนาดแน่ ดูน้ำก่อนมันเผ็ดนะครับ นี่แกงปลาดุกใส่ใบชะมวงครับเพื่อนๆ อื้อหือ ลำแต๊ๆ ร่อยแรง ร่อยแรงครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านโกหมวยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย หลังบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าครับ ร้านมีสองโซนนะครับ โซนด้านหน้ากับโซนในห้องแอร์ครับ มีเมนูให้เลือกนักขนาด ตึงก๋วยเตี๋ยวตึงอาหารต๋ามสั่งครับเพื่อนๆ เมนูของป๊อปปูล่ามาแล้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับเล้งแซ่บครับเพื่อนๆ ต่อ น่ากิ๋นก่อครับ ดี จานละ 40 บาท ถ้วยละ 40 บาท ตานนะครับ มา มากิ๋นด้วยกั๋น งวบ กรอบ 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 นี่เกี๊ยว นี่ก๋วยเตี๋ยวลำขนาดครับ โอ้ แอร์เย็นสบาย นี่ตับนี่ สดๆ ใหม่ๆ กู้วันครับ ร้านนี้ลำขนาด มา อื้อหือ หมี่ขาวเส้นโปรดของป๊อปปูล่าครับ โอ้ นี่ไข่ต้มมา เพิ่มพลังกั๋นหน่อย อื้อหือ ลำแต๊ๆ ดูน้ำกั๋นซะก่อน โอ้ ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่พลาดบ่ได้เลยนะครับ เรียนเจิญได้ตี้โกหมวยครับ ดู ลำบ่ลำผ่อเหียก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาบุฟเฟ่ต์ฮิวโก้หมูกระทะ 159 บาท ตี้บ้านโจ้สันทรายครับ ราคาดีจะอี้เปิ้นมีของหื้อเลือกนักขนาดเลยครับ ดูดูดู มีตึงหมูตึงเนื้อตึงซีฟู้ดครับ ดูแล้วก็ผักสดสะอาดขนาดเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีของกิ๋นเล่น มีเฟรนช์ฟราย มียำ หมูยอ ข้าวผัดนะครับ แล้วก็มีของหวาน มีไอศกรีม มีของหวานรวมมิตรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีป๊อปคอร์นโตย น้ำจิ้มมีหื้อเลือกสองแบบ ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้นะครับ นี่ป๊อปก็ตักมาสองอย่างเลยครับ โอ้โห ดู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  สามจานเปิ้นนี่ โอ้โห งามขนาด มา อ้ำ ใส่กั๋นเลยครับ มา นี่ อ้ำ โอ้โห หมูมันลำขนาด ป๊อปมาบ่อยครับร้านนี้ นี่ โอ้ ราคาดีครับ ใครว่างๆ มาได้นะครับผม ฮิวโก้หมูกระทะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตี๋หมวยครับ ร้านอยู่ก่อนถึง ปตท. พายัพครับ ดูเมนูกันก่อน โอ้ มีหื้อเลือกนักขนาดครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีเครื่องเคียงนักขนาดเลยนะครับ ของป๊อปปูล่ามาแล้ว หมี่ขาวรวมเนื้อกับเครื่องเคียงของโปรดเลยนะครับ มา มา มากินด้วยกันเลยครับ ยิ้มหวานครับ ยิ้มหวาน โอ้ ลำลำ นี่เนื้อสดครับ เนื้อสดกับผักบุ้งกรอบๆ ลำขนาด หยอกเข้าติ๊กๆ กรอบกรอบกรอบ โอ้ย ดูดน้ำมันก่อน เผลอแป๊บเดียวครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆ ลำแต๊ๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือตี๋หมวยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามากินก๋วยเตี๋ยวลำๆ ครับ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าชลนะครับ อยู่หน้าสำนักงานชลประทานที่ 1 ถนนทุ่งโฮเต็ลนะครับเพื่อนๆ เฮามาดูก๋วยเตี๋ยวกันเลย โอ้ มีเมนูหื้อเลือกนัก ตึงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวซอยนะครับ แล้วก็มีของกินเล่นหื้อเลือกโตย แล้วก็นี่ครับ ผักสดกับเครื่องปรุงลำๆ ก๋วยเตี๋ยวป๊อปปูล่ามาแล้ว หมี่ขาวรวมเนื้อต้มยำนะครับ มา หยอกกันเลย เนื้อสดลำๆ ครับเพื่อนๆ นี่เส้นหมี่ขาวลำๆ กับน้ำต้มยำเด็ดๆ งวบงวบงวบเข้าไป โอ้ ลำขนาดนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทเต้าอั้นนะครับ ขนาด 50 บาทนี่จุกกันเลยทีเดียวนะครับ บ่ตันหยังครับเพื่อนๆ ปะโธ่ หมดถ้วยแล้ว ลำแต๊ๆ เจิญครับเน้อ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าปามาร้านอีสานล้านเปอร์เซ็นต์หนองฮ่อเจียงใหม่ครับ ดูบรรยากาศในร้านหน่อยก่อน คนดังเปิ้นมานักขนาดเลยครับ ดูฮูปเสียก่อน โอ้โห นักแต๊ๆ ครับ มาดู มาดูของย่าง โอ้ คอหมูย่าง เสือร้องไห้ ปลาดุกย่าง นี่เมนูนะครับ บ่ว่าจะเป็นส้มตำ เมนูยำ เมนูต้ม เมนูลาบก้อย ซอยจุ๊ เพียบไปเลยครับ มาละ ซอยจุ๊นะครับ คอหมูย่าง ส้มตำนะครับเพื่อนๆ โอ้ ดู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  เมนูนักขนาดนี้คือลาบไก่อีสานครับ หยอกคอหมูย่างเข้าไป นี่ ก้อยตามเข้าไป พริกครบ อร่อยแต๊ๆ โอ้ย มันต้องจิ้มข้าวนึ่งกับตำส้มซะหน่อย โอ้ กินน้ำกันครับ มันแซ่บซะเหลือเกิน นี่ ก้อยนี่ลำขนาด ก้อยมะนาวนะครับเพื่อนๆ ของเด็ดเลย ว่างๆ เรียนเชิญนะครับ อีสานล้านเปอร์เซ็นต์หนองฮ่อเจียงใหม่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊อปปูล่าพามาร้านยามาโต้ แจแปนิสบุฟเฟ่ต์ อยู่ที่เชียงใหม่ 89 ครับ บรรยากาศในร้านแอร์เย็นสบายเลย มีเป็นทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็อาลาคาร์ทนะครับ มาดูของกินเล่นกันก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นของทอดนะครับ ซุปมิโซะ มันนึ่ง นี่ ซุปหัวปลาแซลมอน ไข่ตุ๋น โอ้ เยอะแยะมากมาย พูดไม่หมดจริงๆ ครับ ตรงนี้เดินมาหยิบได้ไม่อั้นเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องดื่มก็มีน้ำผลไม้ มีน้ำอัดลม มีไอศกรีม นี่คือข้อห้ามต่างๆ นะครับ นี่ราคาบุฟเฟ่ต์ต่างๆ ครับ เริ่มต้นที่ 399 ของป๊อปวันนี้เลือก 599 นะครับ มาดู มาดู หอยนางรม ปลาแซลมอน ซุปมิโซะนะครับ แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายนี่ อันนี้พิเศษสำหรับป๊อปปูล่าไปเลยครับ ดู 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 ผมชอบกินปลาแซลมอนหรือปลาส้มมากๆ เลยนะครับ เพื่อนๆ ที่ชอบแล้วก็อยากจะคุ้มๆ เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับ ถึงประมาณ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เวลาก็ปรับเปลี่ยนกันได้ ราคา 599 นี้ มีเครื่องดื่มมีฟองด้วย น้ำเก๊กฮวยด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่อั้นกันเลยทีเดียว แต่ป๊อปไปกินเช้านิดหนึ่ง อาจจะยังไม่ได้กินน้ำเก๊กฮวยมีฟองนะครับ นี่เพิ่มพลังกันหน่อย เพิ่มพลังกันหน่อย นี่หอยนางรม กินไปหลายตัวเลยครับ ใครชอบอาหารญี่ปุ่นเรียนเชิญนะครับ